ริ่มมาทำงานสายชอบคิดลบตลอดเวลาไม่ค่อยอยากออกความคิดอะไรแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่พนักงานเริ่มมีทัศนคติเชิงลบเนี่ยเราจะสังเกตไม่ยากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเป็น เอช อาร์ แล้วเราเดินในไลน์ผลิตบ่อยๆหรือเราเดินหาพนักงานบ่อยๆเนี่ย เราจะจับความผิดปกติได้ชัดเจนมากยกตัวอย่างเช่นเราเคยเดินไปในไลน์การผลิตทุกวันและเจอพนักงานเขาเคยคุยทักทายกับเราทุกวันอย่างเช่นพี่ครับโอ้เป็นยังไงวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่ดูพระสมเด็จของผมองค์นี้ไหมเราก็รู้สึกว่าเขาโอเคปกติแต่วันดีคืนดีถ้าเราเดินไปปุ๊บเขาเกิดพูดกับเราแบบห้วนๆว่าอ๋อเรามันก็แค่ประชาชนชั้นสองพนักงานล่างๆเขาคงไม่สนใจเราหรอกอันนี้ชัดเจนเลยครับสัญญาณชัดเจนว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือต้องเข้าไปคุยเขาว่ามีอะไรเข้าใจผิดไหมมีอะไรจะเล่าให้ฟังไหม หรือสองพนักงานเนี่ยที่เคยมาทำงานเช้าแล้วอยู่ดีๆก็เริ่มมาทำงานสายหรือเริ่มลาบ่อยๆอันนึงที่น่าสนใจก็คือพนักงานที่ถอดใจหรือเตรียมลาออกเนี่ยส่วนใหญ่จะสังเกตชัดมากคือเวลาประชุมเนี่ยไม่ค่อยอยากออกความคิดอะไรแล้วหรือใครทำอะไรเนี่ยฉันก็ไม่สนฉันโอเคหมดถามว่าทำไมก็ฉันจะไปแล้วไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่เกี่ยวกับฉันเพราะฉะนั้นการจับสัญญาณพวกนี้เนี่ยวิธีการง่ายๆก็คือกิจวัตรประจำวันเขาเป็นอย่างไรแล้ววันหนึ่งเขาเปลี่ยนไปจากเดิมชัดหรือไม่ชัดมันคือสัญญาณออกมาแล้วครับเราต้องรีบจับสัญญาณและแก้ปัญหาให้ทันนะครับ การมีทัศนคติเชิงลบของลูกน้องเนี่ยมันแบ่งเป็นสองประเด็นนะ หนึ่งมันเกิดจากความเป็นตัวตนของเขาหรือพื้นฐานธรรมชาติของเขาที่เป็นคนที่ชอบคิดลบตลอดเวลา อันนี้ไม่มีทางแก้ได้ครับคนคิดบวกไฟไหม้ก็ยังบอกว่ายังเหลือที่แต่ถ้าคนคิดลบไฟไหม้นิดเดียวก็บอกว่าหมดตัวแล้วสิ่งแรกคือถ้าเขาเป็นอย่างนี้แก้ไม่ได้ครับมันเป็นนิสัยถาวรของเขาอย่างที่สองที่เป็นไปได้คือเขาอาจจะได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดมีวิธีคิดที่อาจจะไม่ถูกต้องเพราะว่าอาจจะอายุน้อยหรือยังมีประสบการณ์น้อยถ้าสองอย่างนี้ แบบหลังเนี่ยแก้ง่ายครับถ้าพนักงานมีทัศนคติเชิงลบมาจากการได้ข้อมูลที่ผิดพลาดไม่ถูกต้องหรือวิธีคิดที่ผิดพลาดเนื่องจากขาดประสบการณ์ชีวิตเราแก้ได้โดยการเข้าไปพบเขาอธิบายเขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาได้ข้อมูลมานั้นน่ะมันไม่ถูกต้องนะแล้ววิธีที่คิดของเขาแบบนี้มันไม่เป็นประโยชน์กับเขาเมื่อเราแก้ข้อมูลที่ผิดให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องสอนให้เขาคิดอีกแบบหนึ่งในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาเขาก็จะเปลี่ยนทัศนคติจากเชิงลบเป็นเชิงบวกและนั่นคือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเขามันเหมือนกับเราเนี่ยเปิดประตูเครื่องบินรออยู่เราก็บอกเขาตรงๆว่า ถ้าคุณไม่อยากจะขึ้นเครื่องบินลำนี้เพราะคุณมีทัศนคติว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ดีเครื่องบินลำนี้จะนำคุณไปสู่ความเสียหายเครื่องบินลำนี้ไม่มีอนาคตสำหรับคุณนั่นคือทัศนคติเชิงลบของเขาเขาก็จะไม่ขึ้นเครื่องบินแต่ถ้าเขาลังเลแล้วเราอธิบายเขาฟังว่าเครื่องบินลำนี้มันปลอดภัยมันมีอนาคตแล้วเรากำลังจะบินขึ้นไปอีกสิบห้านาทีถ้าคุณพร้อมคุณมั่นใจคุณขึ้นมาแล้วเขามั่นใจเขาก็จะขึ้นมาเราก็จะ take off ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเมื่อพนักงานมีทัศนคติเชิงลบ เราทำได้แค่สองอย่างครับหนึ่ง อธิบายให้เขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วให้เขาตัดสินใจเองขึ้นเครื่องเราก็พูดคำว่า welcome on board ยินดีขึ้นเครื่องแล้วเราไปด้วยกันแต่ถ้าเขาไม่ขึ้นมาเราก็บอกว่า เข้าใจขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งใหม่ที่เขาค้นหาต่อไปเราทำได้แค่นั้นจริงๆครับ มีคำถามมีข้อสงสัยสามารถติดต่อพี่วิสารได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับ